คนลูกทุ่งชวนคุย
พบกับแขกรับเชิญของผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ เพราะว่าได้มานั่งคุยกันแบบนี้ในรอบ 20 ปี <laughs> เอ๊ะ แล้วคราวที่แล้วเจอต้องขนาดไหนผมนี่จะต้องตอนไหนเลยด้วยนะฮะพบกับคุณอาสดใสรุ่งโพธิ์ทองครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้โหมาพบ
สวัสดีคุณอาด้วยเลยนะฮะ มาครับผมดึงไมค์มาให้
อืม
โอเค
วันเวลามันผ่านไปไวเนาะ
มากครับนาครับ
แล้วแม้กระทั่งวิธีการทำรายการถึงแต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้หรอก
เวลาเมื่อก่อนอาสัมภาษณ์รายการวิทยุเป็นอย่างนี้ไหม
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่นะ
เคยทำเองเลยก่อนหน้าเนี่ยทำเอง
โอ้จำเองเลยใช่ไหม เออเออใช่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 ที่อาเล่าให้ฟัง
FM 95นี่เริ่มทำอยู่แล้วก็
อ่าตอนยุคแรกเลยนะใช่
ใช่แล้วก็ลงการเมืองเขาก็บอกว่าได้เปรียบเสียเปรียบแล้วก็เลยหยุด
อ๋อใช่ เพราะว่าพอเป็นรัฐธรรมนูญใหม่สมัยที่เขาห้ามที่แบบว่าไม่งั้นมันจะเป็นการได้เปรียบคนอื่น
หยุด อ่า
มันจะเป็นการออกสื่อนู่นนี่คนอื่นเขาจะเป็นเรื่องของสื่อ
เป็นเจ้าของสื่อใช่ คนอื่นเขาทำไม่ได้เราทำได้อย่างเงี้ยมันก็
ก็เลยต้องอ่อนหยุดออกไปโอ
ครับหยุด หยุดแล้วก็เลยหยุดถาวรเลย
้
มาเจออีกทีหนึ่งโอ้โหจริงๆเยอะแยะหมดแล้วแม้กระทั่ง
<laughs> ทำไมเดี๋ยวนี้จอเจอมันเยอะแยะขนาดนี้ใช่ไหมอา
ดีเจซึ่งแต่ก่อนนี้วิ่งอยู่ตัวนิดเดียวเดี๋ยวนี้เป็นหนุ่ม
ผมเลย
เดี๋ยวนี้มีเล็กๆวิ่งอยู่ในนี้อีกต่างหาก
ใช่เมื่อกี้ให้ดูรูปกุดดี้นะฮะคุณผู้ฟังไหนก็รู้จักกุดดี้นะครับลูก้ใจผมเจอคุณอาสดใสตอนนั้นเนี่ยเราเดินทางไปด้วยกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
โอ นะ เออเออเออ
นะไปสวิตเซอร์แลนด์ตอนนั้นผมยังอยู่ชั้นประมาณผมอยู่ประมาณม.5 ม.6
ครับ
ไปโชว์ตอนนั้นโอ้ความทรงจำผมไม่เคยลืมผมไปได้ตอนนั้นไปโชว์คุณอากำลังโด่งดังมากๆกับรักน้องพร
รักน้องพร
แล้วก็ไปนี่แหละครับนะแล้วก็ไปลุยกันผมก็เป็นตัวแทนป้าป๋าผมเนี่ยคุณพ่อผมเนี่ยนะฮะพาคุณอาไปกับคุณอาสายันพรนารายณ์
เออ
นี่นะฮะนะไปด้วยกันแล้วเสร็จแล้วก็นี่แหละครับสนุกมาก
อืม
ใช้ชีวิตอยู่ได้หลายวันที่สวิต
จริงๆนะ มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆที่
ครับ
เพลงลูกทุ่งมันไปทั่วโลก
ไปทั่วโลกเลยนะฮะ
ผมไปทุกแทบจะเรียกว่าทุก
ทุกแทบจะทุกประเทศเลย
ประเทศ อ่า ยุโรปเนี่ยแทบจะหมดอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นเลยเนี่ยเวลาคิว list จริงๆที่เราไปกันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะถึงแม้จะ20 ปี <laughs> จำได้จริงๆสมมุติต้องไปกันนะคุณผู้ฟังประมาณสมมตินะสมมติว่าประมาณ15วันแต่คุณอาอยู่ได้จริงๆเนี่ยประมาณ10วันเลย
อ่า ครับ
เพราะตอนนั้นโอ้โหแล้วโนน peak มาก ที่เมืองไทยนี่ก็ไม่มีจะคิวกันอยู่แล้วยังจะไปสวิตกันอีกอะไรเงี้ย
ไม่แล้วถ้าเกิดไปสวิตคงจะรู้บางที อาขึ้นไปร้องเพลงเงี้ย
อ่า
พอ พวกเขาเรียก FC แต่ต่างประเทศนะเขาก็มีภรรยาเป็นคนไทย
FC ใช่ FC ต่างประเทศใช่ อ่าครับ
พอเราขึ้นพอเขาแย่งมาเลยพอ
เออฝรั่งเนี่ยแหละใช่ใช่ฝรั่งก็ตอนนั้นน่ะโอ้เออเออละเนอะเออเออเออน้องพอ
เขารู้จักหมดอ่ะโอ้โห สุดยอดสุดยอด พอ
เออฝรั่งคว้ามาพอ
<laughs> นะมันเป็น
สนุกดีนะครับนะก็ตอนนั้นก็ได้เหมือนได้ไปทำงานด้วยแล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยเหมือนกัน
ใช่ และเป็นความทรงจำที่น่าจะต้องจดจำไว้อีกนาน
ใช่ครับเป็นความทรงจำของผมจนถึงทุกวันนี้เลยด้วยครับคุณอาเวลาต่อให้กลับมาเวลาเจออะไรที่ไหนก็ยังแบบว่าได้เจอได้ทักทายได้สวัสดีกันแต่ว่ามันก็ไม่มีเวลาได้นั่งคุยกันแบบนี้เลยด้วยเพราะว่าแต่ละคนก็บอกว่าเดี๋ยวต้องทำนู่นต้องทำนี่แต่ที่บอกว่าตอนที่ไปเวลาต่างประเทศไปมันได้มีเวลานั่งคุยกันหน่อย
นะ ไม่มาใช่ ครับ
บางทีได้เดินทางกันบ้างอะไรบ้างซึ่งอย่างที่บอกตอนนั้นอายุผมประมาณยังไม่20อ่ะ <laughs> ยังหัวเกรียนๆอยู่เลย <laughs> อยู่โรงเรียนมัธยม
เออเดี๋ยวนี้
จน
ไอ้คนเล็กนี่จะทันอยู่แล้ว
จะทันหมดแล้ว
<laughs> โอ้โห
<laughs> นะฮะ
วันเวลาเนาะ
ใช่ครับรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจจริงๆที่วันนี้เนี่ยครับได้มาคุยกันกับคุณอานะฮะแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยพอแล้วน้องพอปุ๊บคุณอาก็ไปที่บอกอะไปสู่เส้นทางของการเมือง
โอ้
กี่ปีนะ
ตั้งแต่ปี 40 มาจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย รักน้องพรดังขึ้นมาช่วงนั้นก็เลยตะเวนเรื่องแม้กระทั่งเรื่องเพลงคอนเสิร์ตเรื่องการเมือง
อ่า ครับ
โอ้โหชุลมุนหมด
เออใช่
เออ
ครั้งสุดท้ายนี่นะในเรื่องของการเมืองเลยด้วยเนี่ยอาตอนเนี้ยแล้วทำไมอยู่ดีๆคุณอาถึงเนี่ยกลับมาเนี่ยทำซิงเกิลอีกล่าสุด
คือเผอิญบังเอิญเนาะบังเอิญไปลงสว
อ่า
ที่จังหวัดปทุมธานี
ครั้งล่าสุดนี้ป่ะครับ
ครั้งล่าไม่ล่าสุดมา
ที่กติกาเขาแปลกๆเนี่ยนะ <laughs> แซวเลย
<laughs> ตอนหลังนี่ไม่เอาแล้วตอนหลังเบื่อเลย
เอาให้มันผมว่าให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วอายังทำได้อยู่
นั่น เมื่อสมัยปี 49
ครับ
เป็นสวที่เรียกว่าสวเลือกตั้ง
อ่าใช่เป็นสวเลือกตั้งใช่
แล้วก็ มีคะแนนสูงสุดเราก็เลยคิดว่าเออคนประทุมคนจังหวัดปทุมเนี่ยเขารักเราเขาเอาเราว่างั้นเถอะ
ใช่ผมจำได้ ครับ เขาแล้วเขายังรักและยังศรัทธายังเอาเราอยู่ยังเชียร์เราอยู่ครับ
เออ เชียร์ ก็เลยมุ่งหน้าไปทางการเมืองหลักใหญ่เลย
อ่า
แต่เสียดายพอได้สวตอนนั้นมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
เปลี่ยนแปลง การปกครองกัน
แต่อย่างไรก็ตามก็เรา ก็ยังคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ไม่คิดว่าอีก20
ครับ
ปี
ถัดมา
10 กว่าปี20 ปีจะมาเจอกันอีก
แล้วกลับมาเจอไอ้กี้สมัยนั้นสมัยแรกไอ้กี้
<laughs>
<laughs> นะ
โอ้นะ
กลับมาเจอไอ้กี้ใช่ครับผมเองผมก็ได้ดูติดตามข่าวสารถึงแม้จะเป็นทางการเมืองผมก็ได้ติดตามคุณอาอยู่แล้วก็ให้กำลังใจอยู่ตลอดด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะผมเชื่อว่าคุณอาเดี๋ยวให้มันเรียบร้อยก่อนให้มันเข้าที่เข้าทางกว่านี้ยังไงคนรักคุณอาก็ยังมีอีกเยอะนะฮะแล้วก็ยังให้กำลังใจอีกเยอะเลยด้วย
อ่า เออ ร่างกายมันจะไม่ค่อยไหวแล้วตอนเนี้ย
โอ้โหยังดูแข็งแรงอยู่เลยเดินมายังดูแข็งแรงอยู่เลยเถอะ
ฮะ ก็แข็งแรงที่เพราะมาทำเพลงนี่แหละ
อ่านี่แหละ
ทีแรกก็เฉยๆเราคิดว่า วงการเพลงมันก็คงจะเปลี่ยนไปตามวันเวลา
ครับ
นะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปก็คงจะมีเพลงแนวอื่นๆเข้ามา
เดี๋ยวนี้เพลงมันเปลี่ยนแนวจริง
ครับ นะมันเปลี่ยนไปเรื่อย
เปลี่ยนจริงๆก็เปลี่ยนไปเรื่อยจริง
เดี๋ยวมา โป๊เปลือยเดี๋ยวมาเป็นอินดี้เป็นอะไรต่ออะไรสารพัด
เออเดี๋ยวก็อินดี้ใช่
จนเราเบื่อ
อ่า
ปรากฏว่า อย่างที่เหมือนกับสมัยที่ลงสวนั่นแหละ
ครับทำไมฮะ
ก็เราก็ลองมาร้องเพลงตามหน้าเวทีเอ๊ะก็แฟนเขาก็ยังชอบอยู่แล้วยิ่งรุ่นนี้แล้วด้วยเนี่ยเขาหาตัวไม่ได้แล้วว่า
อ่าก็ยังคิดถึงเราอยู่ จริง
เหลือน้อยคน
ใช่
เออเขาไปกันหมดแล้วเออโอ้อาสดใสยังอยู่เหรอเนี่ย
เออ อ่า
บางคนโทรมาถามขนาดเนี้ย
เออ
เราใจเสียเลย
อันเดี๋ยวสิ
เขาบอกหันไปดูเพื่อนๆไม่มีใครอยู่แล้วอะ
<laughs> ใช่
สอนเพชรเพื่อนรักนี่ไปแล้ว
คุณอาสอนเพชร
สายันยอดรักแสงสุริยนกันไปกันหมด
โอ้รุ่นนั้น อ่ะจริง
นะแล้วยุคนั้นเขายิ่งบอกว่า
ก็จริงครับ
นักร้องที่นำชื่อโดยสอเสือเนี่ยอันตรายจะมีโอ้นะ
<laughs> อ่า
ใจเสียเลยนะมันลงเป็นข่าวเลยอะ
แต่ส่วนใหญ่ศิลปินยุคนั้นสอเสือกันซะเยอะ
เยอะ
เยอะอยู่แล้ว
เยอะแล้วก็ไปเยอะจริงๆนั่นนะสายันสันติแสงสุรีอะไรเนี่ย
พ่อผมก็สอเสือ <laughs> ไปเยอะจริงๆใช่ ใช่ใช่
ปรากฏว่า เราก็มานั่งคิดเอ๊ะเราก็สอเสือทำไมเราไม่ไป
เราก็สดใส
โอ้เผอิญมาไล่เดี๋ยวเราเสือสองตัว
เออ อ๋อ
เออสดใสไม่ไป อยู่เองนั้นน่าจะอยู่ประมาณ100 กว่า
นั่นแหละเอาเลยครับนะฮะยินดีฮะเสือสองตัวเลยทั้งสดทั้งใสเลยด้วย
นะ เออเลยต้องอยู่เลยต้องอยู่
นะ
และเนี่ยด้วยเหตุนี้แหละ
ครับ
ก็ทำให้ สมัยที่เป็นสวด้วยอะไรด้วย
อืมอืม
คุณเปรมหรือว่าคุณเนี่ยแหละปอมาลานนท์เนี่ย
อ๋อ
เขาก็แต่งเพลงขึ้นมา
คุณเปรม อ่า
แล้วมันก็เข้าทางเขาบอกว่าเออคุณนายสวเนี่ย ต้องอาจารย์ร้องคนเดียวเลย และอีกอย่างหนึ่งอาจารย์เนี่ยเป็นเสาหลักของวงการลูกทุ่ง
อ้าวใช่
ตอนนี้ลูกทุ่งก็จะแย่แล้วมี
เปลี่ยนไปเขาจะมีการเปลี่ยนแนวเพลงใช่ครับนะ
มันมีแนวใหม่อะไร เออ เอ้า
ก็เลยอยากหาคนที่ร้องเพลงที่เป็นแบบลูกทุ่งแท้ๆเลยเนี่ยแหละ
ใช่ ต้องลูกทุ่งแบบต้นฉบับว่างั้นเถอะ
อ้าวอันนี้เรื่องจริง
original เลย
ดูจากเนี่ยนะที่เราเปิดกันเมื่อสักครู่นี้เลยด้วยนะฮะ
อ่า
นะคุณเปรมหรือคุณปอมาลานนท์เนี่ยก็เลยบอกคุณอามาร้องให้หน่อย
ใช่
ซึ่งคุณเปรมหรือคุณปอมาลานนท์นี่เป็นคนแต่งเลยด้วยไหมครับ
เป็นคนเขียนเพลงมาเลยแล้วก็เอามาร้องให้ฟังเราก็นั่งคิดเออธรรมดาเราร้องเองแต่งเองแทบจะทั้งหมด
อ๋อ ใช่นั่นสิผมถึงถาม
แต่แล้วพอมา เออมันก็เข้าทางเราเนาะแล้วเราก็ลืมคิดถึงว่า เราจะต้อง เอ่อ
ผมเลยถามว่าแล้วปกติคุณอาเนี่ยร้องเองแต่งเองมาแทบจะทั้งหมดเลย
ครับ อืม
พอมาเจอเพลงที่คนอื่นแต่งมาแล้วตอนแรกเรารู้สึกไหมครับว่ามันแบบเอ๊ะมันจะเข้าปากเราไหมหรือมันจะต้นทางเราไหมตอนแรกก่อนเออ
คิดอยู่แต่ว่าเราก็คิดว่า คือเขาให้กำลังใจเราว่า
อ่า
รุ่นระดับอาจารย์แล้วเนี่ยเพลงไหนก็ได้
อาจจะก็
เออแนวไหน
<laughs> ผมคิดเหมือนกันอีกอะ
แนวไหนก็ร้องได้ยิ่งลูกทุ่งแท้ๆเนี่ยต้องได้เลย
ว่าอ่ะ สบายเลยอ่ะ
แล้วอย่าแถมยังนอกจากเออปอละนนท์แล้วก็ยังมีอีกคนนึงที่ ผลักอยู่ข้างหลัง
ใคร
นะ
ใคร
เสียเปิ้ล
อ๋อพี่เปิ้ลนะ
เสียเปิ้ลบอกเอาเลย
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลชัวร์
อ๋อรักกันมากแล้วก็บอกเอาเถอะเดี๋ยวยังไงทางชัวร์ก็จะให้การดูแลด้วยอะไรต่ออะไรฮะ
อ๋อ
ลองดู
น่ารักมากพี่เปิ้ล
เราจะไปพยายามประคองให้เพลงลูกทุ่งเนี่ยอยู่คู่กับแฟนเพลง
อ่า
อยู่คู่กับ FC
คนที่ยังชอบก็ยังมี คือแนวเพลงในยุคสมัยเปลี่ยนไปก็อาจจะเป็นในเรื่องของ
ยังมีครับยังมี
generation คนรุ่นใหม่ๆที่ขึ้นมาฟังเพลงเขาก็จะมีเพลงไป
อ่า
แต่คนที่ยังชอบเพลงลูกทุ่งแบบจ๋าๆเลยผมเชื่อว่าก็ยังมีอยู่นะ
มี
แล้วก็ยังมีแฟนเพลงคุณอาอีกหลายๆที่เพราะคุณอาต้องทราบอยู่แล้วเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปไหนก็ยังมีคนขอเพลงแล้วก็ยังมีคนร้องตามอยู่
โดยเฉพาะยิ่งแล้วเพลงลูกทุ่งเนี่ย
อ่าฮะ
มันจะมีแฟนเพลงเป็นระดับอายุ
อ่าใช
ถ้าชุน่ระดับถ้ารุ่นระดับ40อัพยิ่งแล้วเลย
อ่า
เอ่ยชื่อสดใสแล้วโอ้ยัง
ใช่ครับ อ๋อหมด
คือน่ายังรับอยู่เขายังรักกันอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยทำผลงานเพลงนี้
อื
แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากชัวร์เรานี่แหละ
ม นะฮะก็ทั้งมีทั้งชัวร์เองเลยด้วยแล้วก็ทั้งคุณเปรมเองเลยด้วยนะฮะที่ผลักดันมาจนเกิดซิงเกิลใหม่หรือว่าเพลงใหม่เมื่อก่อนเวลาออกเป็นอัลบั้ม
ก็เลย อ่า ใช่ ออกเป็นอัลบั้ม
เดี๋ยวนี้ออกเป็นซิงเกิล
เออเนี่ยมันไอความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันทำให้งงไงเมื่อก่อนออกเป็นอัลบั้มแล้วเสร็จแล้วนะ
ทีนึง 10เพลง
เพลงเนี่ยต้องรู้ว่าเพลงต้องเป็นเพลงดี
อ่า
สัมผัส ฉันทลักษณ์อะไรดีดนตรีต้องเพราะ
อ่า อ่า
คนร้องต้องโอเค
ครับ
สามอย่างเนี่ยมันดังเลย
อ่า
พอมาตอนหลังนี่ช่างไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้เขาโปรโมททางโน้นทางนี้ทาง
โจทย์มันยากขึ้น
โอ้โห ไปออกอะไรก็ไม่รู้เฟซเป็น TikTok เป็นอะไร
Facebook
เออก็เลยถึงได้บอกว่าที่จริงนะใจท้อแท้อยู่แล้วล่ะ
โอ้โหเป็นขนาดนั้นนะโธ่
อ่า อันนี้
ผมเองเอาจริงๆก็ low tech ผมก็ยังรู้สึกว่าพออยู่กับมันสักพักหนึ่งปุ๊บอ๋อเราก็เข้าใจได้ด้วยเหมือนกันนะฮะสมัยก่อนหลักๆเลยสื่อก็คือโทรทัศน์และวิทยุ
ใช่ไหม ใช่
นะฮะอาจจะมีหนังสือพิมพ์บ้างนะครับแต่อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้มันมีทั้งโทรทัศน์วิทยุหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์เหลือน้อยมากละเพราะว่าเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ทุกอย่างที่เป็นหนังสือพิมพ์กลายเป็นมาอยู่ในออนไลน์
อืม น้อยละ ใช่
มาอยู่ในนี่แหละครับโทรศัพท์มือถือมาอยู่ในตาม Facebook มาอยู่ตามแท็บเล็ตต่างๆเราก็แค่ทำงานเหมือนเดิมเลยแล้วก็แค่มาอยู่ในพวกนี้เท่านั้นเองนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนี่ก็ติดตามฟังกันทาง
อืม
YouTube ของเราเลยด้วยเหมือนกัน
เออ
นะฮะ
มีคนพูดถึงเยอะนะ เออพูดถึงลักษณะอย่างเงี้ยคือฟังจาก YouTube ฟังจาก
ใช่
รายการต่างๆซึ่งยังถามด้วยทำไมคุณสดใสไม่ไปออกมั่งเขาคิดว่าคุณสดใสไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเขา
เออ โธ่
เออ
ยัง
ก็เนี่ย
ตอบได้เลยว่ายังนี่นั่งคุยกันอยู่
เออ บอกยังนั่งคุยยังบอกว่าอายุ90จะเริ่มไอเล็กน้อย
ถ้าจะถาม
แสดงว่ายังอยู่เป็นร้อย
ปีนี้อายุเท่าไหร่คุณอา
เท่าไหร่อ่ะ
พอเมื่อกี้คุณอาถามกี้ปีนี้กี้เท่าไหร่ละผมลืมถามขออนุญาตเลยอายุเท่าไหร่
74
เฮ้ยโหแข็งแรงมาก
เอาจริงๆ แล้วก็ไปร้องเพลงอะไรหลังๆเนี่ยไปเขียนเพลง
หุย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 
เกี่ยวกับองค์กรต่างๆเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับสายโมก็ไปร้องแล้วก็ไปยืนร้องให้พระฟังก็บอกโอ้70ฝ่ายยังร้องได้ขนาดนี้เลย
ยังแต่งได้อยู่เลยด้วยอ่ะ
เนี่ยกำลังมันก็เลย
สมอง
ใจมันก็เลยฮึกเหิมขึ้นมาว่าเรามีโอกาสสู้อีกแล้วล่ะ
<laughs> อ่า
แล้วถ้าเราไม่สู้แล้วเพลงลูกทุ่งก็จะใครจะเป็นคนกอบกู้
มีครับ
มันห่างไปเรื่อยๆก็เนี่ย
แค่ว่าอย่าทิ้งแฟนๆเท่านั้นต่างหากถ้าถามผมนะฮะ
ได้ ครับ
เพราะว่ายังมีแฟนๆนะครับอย่างที่บอก ยุคสมัยมันเริ่มเปลี่ยนไปผมมองว่าพรมแดนของเพลงมันน้อยลงเมื่อก่อนมันจะถูกแบ่งชัดๆเลยลูกทุ่งก็ลูกทุ่งสตริงก็สตริง
ใช่
ฝรั่งก็ฝรั่งหมอลำหมอลำยุคสมัยนี้ปุ๊บทุกอย่างมันถูกเอามาขยำรวมกันหมดเลยเสร็จปุ๊บแต่ผมก็เชื่อว่าแฟนๆที่ยังชอบเพลงที่เป็นลูกทุ่งแท้ๆเลยด้วยก็ยังมี
ใช่ อืม
แต่แค่ว่าคนทำอย่าเพิ่งทิ้งคนฟังกันแล้วกันนี่นะฮะ
นี่แหละ โดยเฉพาะยิ่งแล้วนี่ แล้วเวลาไปไหนเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่ทำให้ท้อแท้ก็เพราะว่า
ทำไมอีกครับ
พอโผล่ไปกันเนี่ยอย่างเนี้ยดีเจเจอหน้าหวัดดีพ่ออย่างเงี้ย มันทำไมไปเรียกเราเป็น
ผมเรียกคุณอา
<laughs> นี่อย่างดีเรียกอา
เออตั้งแต่เด็กๆละ
หน้าเวทีนะบางทีประกาศเลยเอาจากช่วงนี้พบกับลูกทุ่งดาวค้างฟ้าคุณพ่อสดใสรุ่ง
คุณพ่อ
ขึ้นรถสตาร์ทรถกลับเลยไม่ร้อง
<laughs> อยากจะแบบสวัสดี
เออมันก็เสียความรู้สึกเนาะ
เออ
เออเรียกท่านอา
บางทีเนี่ยอันนี้ขอเล่าให้ฟังดูเอออันนี้ดีเหมือนกันที่คุณอาเล่าให้ฟังบางครั้งเนี่ยจริงๆก็อยากประกาศขอทุกท่านเชิญด้วยความที่เราเด็กกว่าขอทุกท่านพบกับสดใสรุ่งโพธิ์
อ่า
เอ๊ะ แต่เรากลายเป็นไม่ให้เกียรติหรือเปล่าเออเราก็เลยอย่างเนี้ยเมื่อกี้ผมเองผมพูดผมยังคิดเลย
เออ นะ
ผมจะเรียกขอทุกท่านพบกับสดใสแต่เขาเป็นคุณอาที่เราเคารพเออเราเนี่ยเออเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเขาอาจจะคิดอย่างนี้หรือเปล่าอาเออ
นะ หลักเกณฑ์ของคนนั่นก็คือการเคารพรุ่น
ใช่ ให้ความเคารพ
รุ่นเขารุ่นพ่อรุ่นพี่รุ่นอารุ่น
ครับ
ก็เลี้ยงกันไปเรียกกันไป
นะแต่วันนี้เจอ
ตามเรื่อง แต่ไปเจอตามงานแล้วก็คิดสิ
แต่บางทีเจอโฆษกบางคนก็บอกว่าแหมมันก็รุ่นเดียวกันจะมาเรียก โกรธไม่ได้แหมคนยังแข็งแรงอยู่เลยด้วยเหมือนกับชื่อเพลงป่ะฮะเพลงนี่หมายความว่ายังไงเนี่ยคุณนายสว
เออ ครับ เขาบอกว่าคำว่าสวเนี่ยมันเป็นเพียงสวเนี่ยเป็นเพียงตัวเลข
ใช
แล้วอายุนี่ไม่เกี่ยวเลย
่ สวเนี่ยมันสวยเว้ย
เออใช่ไหมแล้วไปไหนก็ตามนะเดินไปปั๊บเนี่ยหนุ่มๆธรรมดาเนี่ยชิดซ้ายเลยไปเจอสวอย่างนี้เพราะหุ่นมัน
อ้าว ผู้ชายอ่ะเคยมีคนบอกผมเหมือนกันว่าผู้ชายเหมือนขิงครับนะ
อืม เออ
ยิ่งแก่มันจะยิ่งเผ็ด
อ๋อ
จะไม่เชื่อว่ายิ่งแก่มันจะยิ่งโรยราหรืออะไรไปเหมือนขิงนะครับยิ่งแก่ยิ่งเผ็ดยิ่งเผ็ดก็ยิ่งดี
เขาจะเอาไปผัดกินทั้งหมดเลย
<laughs> เขาจะเรียกหยิบมาผัดก่อนเพื่อนเลย
ก็ มันอยู่ที่ใจด้วยนะ
ครับ
แล้วคนลูกทุ่งเนี่ยอย่างที่บอกอะมันเหลือน้อยคนที่มันเป็นแบบเสาหลัก
ครับ เสาละอาใช่ครับ
ตอนนี้ถ้ายิ่งไปท้อไปแท้ลูกทุ่งก็จะยิ่ง
จริง
สาบสูญไป
จริง
เพราะเราพูดกันมาตั้งแต่นมนานแล้วว่า
ครับผม
ลูกทุ่งเนวดายลูกทุ่งไม่มีการตายอะไรเงี้ย
yes ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามถ้าเราเป็นหลักอยู่ได้เราต้องเป็นหลักให้กับคนลูกทุ่ง
ใช่ครับ
ให้ลูกให้หลานต่อๆไป
ใช่ครับ
ก็จึงมาทำเนี้ยทำเพลงใหม่
คุณนายสวนะฮะ
คุณนายสวครับ
ซึ่งแน่นอนเป็นเพลงลูกทุ่งแท้ๆเลย
ถ้าท่านอยากจะชม MV อะไรวันพรุ่งนี้เริ่มละ
ผมกำลังจะถามเหมือนกันว่าแปลว่าอย่างนี้อาต้องทำ
อ่า
MV นะ
ใช่ครับ
ต้องปล่อย YouTube นะต้องมีเมื่อก่อนเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องเอา
ถูกต้อง
MV เราไปออกโทรทัศน์
ใช่
ไปหาคิวออก <laughs> ยังทันวันนี้ผมยังทันอยู่
ใช่ไหม
ไปหาคิวออกโทรทัศน์หรืออะไร
แล้วก็ไปหาเพื่อนๆตามสถานีวิทยุเอาแผ่นนี้ช่วยด้วย
อ่า อ่า
แล้วก็จะมีไอ้เพื่อนๆอีกบางคนที่มันคิดร้ายไปมันก็เอาตะปูไปฝาก
<laughs> มันก็เลยเป็นรอยแผ่นเปิดยาก
<laughs> มันไปขีดนะเนี่ยเรียกว่า
นี่เป็นเรื่อง
เพลงละพันวันละเพลง
นี่เป็นเรื่องสนุกสนุกอะไรฟังเมื่อก่อนก็ทำอย่างนี้กันจริงๆนะ
นี่ ในชีวิตเป็นจริงๆนะ
ใช่ฮะ
ผมเคยไปสัมภาษณ์รายการต่างๆนะเขาบอกว่าเขามีทั้งจ้างเปิดแล้วก็มีทั้งจ้างปิดเขาถามทำไม
ยังไง จ้างปิดด้วยเหรอ
จ้างปิดจ้างยังไง
เออ
ก็เขาก็จ้างคนเข้าไปแล้วก็เอาตะปูให้ตัวหนึ่ง
ฮะ
ก็เพลงละพันวันละเพลงเหมือนกันแต่หมายถึงว่าพอใครว่างก็เอาไปขีดเส้น เพราะแผ่นมันกาแล้วมันก็เปิดไม่ได้แล้ว
แผ่นสมัยที่แผ่นที่เราให้ฟังเป็นแผ่นเสียงอะครับแผ่นคลั่งอะคุณผู้ฟังบางท่านอาจจะนึกภาพออกบางท่านนะคือเป็นแผ่นเสียงสีดำๆนะฮะจริงๆเลยอะสมัยนี้มันเป็นดิจิตอลมันเป็นดำๆอะวางแล้วมันก็หมุนแต่จริงๆมันไม่ได้ถูกใช้จริงๆแต่ถ้าของจริงแบบคลาสสิกโบราณเลยเนี่ยมันจะวางไว้เสร็จปุ๊บมันจะมีหัวเข็ม
อืม ใช่ ใช่
วางแล้วก็หมุนแล้วเสียงที่ออกมามันมาจากหัวเข็มที่อ่านจากแผ่น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเอาตะปูไปขีดไอ้บนแผ่นน่ะไอ้หัวเข็มที่มันอ่านมันก็จะอ่านไม่ได้
เขาเรียกโดด
มันจะโดดครับใช่ใช่ใช่ครับ
วิ่ง วิ่งไปแล้วมันจะบางปากก้อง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 อยู่เนี่ย
ก็ดึกดึกดึกเออเออเออแม่แม่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ก็ดีขึ้นครับแม้กระทั่งทาง ดีเจทุกๆรุ่นทุกๆสมัยเขาก็เป็นดีเจด้วยอาชีพจริงๆนะครับเปิด
ครับ ครับ ครับ
เพื่อนฝูงมาหาพี่น้องมาหา
นะก็จะไม่แบบว่าเหมือนเมื่อก่อนที่แบบวันนี้เดี๋ยวอะไรมาขีดอะไรแล้วเออนะฮะไม่มีละไม่มีละ
โอ้ย โอ้ มีส่งเสริมไม่ใช่มีทำลาย
ใช่ครับเป็นส่งเสริมไม่ได้ทำลายอันนี้เป็นเรื่องสนุกเออบางทีนะมันเหมือนมาเล่าเกร็ดให้ฟังด้วยนะคุณอาสนุกจริงๆอะ
<laughs> ครับ จริงๆนะ ผมยังคิดว่าถ้าผมมีโอกาสมานั่งอย่างนี้แต่ผมนั่งไม่ไหวแล้วแหละแต่ว่าถ้ามีโอกาส
บ้านก็อยู่นู่นรังสิต
<laughs> ถ้ามานั่งอย่างเงี้ยผมจะอธิบายความเป็นมาของลูกทุ่ง
ใช
ตั้งแต่สมัยที่ว่าจ้างเปิดจ้างปิดเป็นยังไงเอาแล้วมีจริงไหมไอ้ประเภทไปขีดเบอร์
่ อ่าถูก เออเนี่ยผมฟังผมยังคิดเลยมีไหมนะฮะเจอทั้งเปิดให้เจอทั้งขีดให้
มันมีจริงๆผมเจอมาตลอด อ่า ใช่แล้วเจอแม้กระทั่งเขียนป้ายปะตามหน้าสถานีวิทยุ FM ห้ามเปิดเพลงลูกทุ่ง
อะไรอย่างเงี้ย
มันเรื่องอะไรลูกทุ่งไปทำอะไรให้
เนี่ยนะฮะ
มีอยู่ยุคหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วแหม น่าสงสารลูกทุ่งนะ
ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็กลับมาแข็งแรงนะถ้าผมถามว่าในยุคนี้พอมันเขาอย่างที่บอกครับพอช่องทางมันไม่ได้ถูกจำกัด
เราก็ เราก็ ครับ
ว่ามันจะต้องอยู่กับใครเท่านั้นใครๆก็สามารถเหมือนมีสื่อในมือตัวเองได้ใครๆก็สามารถมีช่อง YouTube ได้
ครับ
ใครๆก็สามารถมี Facebook ของตัวเองได้ก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนก็สามารถนำเสนอผลงานของตัวเองผ่านทางช่องทางที่ตัวเองมี
ครับ นี่แหละแล้วก็
เหมือนเนี่ยแหละครับ MV หรือว่า Music Video
โอ้ช่องชัวร์นี่เต็มเต็ม
เพลงใหม่ล่าสุดคุณนายสว
ครับ
ของคุณอาสดใสรุ่งโพธิ์ทองพรุ่งนี้ใช่ไหมอา
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เริ่ม
พรุ่งนี้สามารถ search นะครับนะฟังคุณนายสวได้ทางช่องทาง YouTube ในช่องของช่วย Entertainment
ครับ
อยากติดตามอามีช่องมีเฟซมีเพจไหม ตามได้ไหม
เออผมเป็นคนโบราณหรือเปล่า
ไปให้ที่บ้านเปิดเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเป็น friend เองเออเดี๋ยวผมจะไปกดติดตามเองเลย
ผมงงนะมีหลายๆคนบอกทำไมไม่ทำ TikTok แล้วอย่างครูเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยสามารถจะสอนคนได้หรือวิธีการร้อง
เล่าเนี่ยที่เมื่อกี้เล่าให้ผมฟังอะว่าที่เมื่อกี้บอกว่าเนี่ยอยากจะมานั่งเล่าเชื่อไหมว่าสามารถเล่าได้เองในช่องตัวเองที่บ้านเลย
อ่า นั่นน่ะ ใช่ใช่ แล้วเรื่องจริงๆด้วย
จริงๆ เออสนุก
แล้วเราเล่าเนี่ยเป็นถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราผ่านมาจริงๆ
ใช่แหมอยากจะไป
เห็นมาจริงๆอ่า
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวไว้ทีหลังเดี๋ยวผมเอาช่องผมไปสัมภาษณ์หาอาที่บ้านเลย <laughs> ดีไหม จะได้มานั่งคุยกันอย่างนี้
รอให้โตอีกหน่อยนะ
นะฮะ
<laughs> ก็นี่ก็ห่างกันตั้ง20 ปีเนอะยังมาเจอเนาะ
นะฮะ ใช่ครับนะฮะยังอุตส่าห์มาเจอกันอีกได้เป็นเกียรติครับและก็ยินดีมากที่วันนี้ใครจะคิดครับนะฮะว่าเด็กน้อยอายุ17ที่พากันไปสวิตเมื่อ20
ครับ
ปีที่แล้ววันนี้ผมมีโอกาสจะได้กลับมานั่งแล้วก็สัมภาษณ์คุณอาสดใสแล้วก็คุยถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ป้าเภาส่งมาบอกรุ่นนี้เขาเรียกรุ่นพรีเมียมค่ะ <laughs> นะฮะแล้ววันนี้เราได้มาสัมภาษณ์กันแล้วก็จะได้มาเปิดเพลงในซิงเกิลใหม่ล่าสุดของคุณอาสดใสรุ่งโพธิ์ทองด้วยเหมือนกัน
ครับ
จากตอนนั้นที่เราไปแล้วนะรักน้องพรมาจนถึงล่าสุดตอนนี้ก็เป็นคุณนายสวนะครับซึ่งพรุ่งนี้ก็จะสามารถติดตามรับชมแล้วก็รับฟังได้ทาง YouTube ในช่องของ Sure Entertainment นะครับกับเพลงคุณนายสวถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
นะครับนะติดตามฟังกันได้เลยด้วยแล้วเดี๋ยวผมมีโอกาสนะฮะที่บอกไปนั่งคุยไปนั่งสัมภาษณ์เล่าให้ฟังนะในช่องเดี๋ยววันไหนค่อยตามไปหาถึงบ้านเลยนะครับช่วงท้ายนะหมดเวลา
ครับ
ให้คุณอาได้ฝากถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับนะกับคุณนายสวนี่เลยครับกับจอแฟนๆชาวคนลูกทุ่ง FM 103 ทุกคนครับ
ครับก็ยังมั่นใจว่า
นี่ทางกล้องดูเลยฮะกล้องนี่ถ่ายทอดออกนี่เลยด้วยอ่ะ
นะ มั่นใจว่าแฟนๆ FC ต่างๆแม้กระทั่งแฟนคลับแฟนที่ติดตามรายการมาตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ผม เมื่อ52 ปีที่แล้ว ผมเข้าวงการมา52 ปีจริงๆนะ
ครับใช่ครับ
แล้วสมัยนั้นมีแฟนเพลงมีแฟนคลับซึ่งให้การต้อนรับดีมากทุกวันนี้ท่านก็ยังฟังกันอยู่
ครับ
ยังเป็นห่วงสอบถามว่าสดใสยังไงเพลงใหม่มีไหมอะไรทำไมหายไปไหนหายเงียบไปอะไรเงี้ยกลับมาฟังเถอะครับตอนนี้เราจะมีคุณนายสวนี่ถือว่าเป็นการเปิดฉากครั้งแรกและหลังจากนั้นก็จะมีผลงานเพลงใหม่ๆออกมาให้ท่านได้ฟังกัน
ครับผม
ในนามของสดใสรุ่งโพธิ์ทองแน่นอนครับผมยังยึดคติว่าถ้าเป็นเพลงลูกทุ่ง
ครับ
หนึ่งต้องร้องเต็มเสียงสองต้องชัดเจนทางด้านวัฒนธรรมทางภาษา
ครับ
แล้วยิ่งถ้าแต่งเพลงด้วยแล้วในฉันทลักษณ์ต้องแน่นอน
สัมผัสนอกสัมผัสในมาครบ
สัมผัสต้องมีให้ครบ
ครับ
นะฮะก็เอาเหอะถึงแม้ว่าจะมีสายอื่นเขาจะวูบวาบเข้ามาก็ตาม
ครับ
สังเกตจากรักน้องพรเนี่ย
อ่าฮะ
ตั้งแต่ปี 40 มาเนี่ย27 ปี
ใช่ครับ
ใช่ไหมดังอยู่ตรงนั้นนี่คือลูกทุ่งแท้ๆครับถ้าลองดังแล้วดังอมตะดังถาวรไอ้ประเภทมาฉาบฉวย
27 ปี ใช่ครับจริงครับ มาแล้วก็ไป
ก็แล้วแต่เถอะ ตามยุคตามสมัยว่ากันแล้วแต่คนชอบ
ใช่ครับ
นะบางคนก็ชอบดู ฟังเพลงแล้วก็ดูเนื้อเพลงไปด้วยเขาก็ชะเง้อกันโอ้สนุกก็เรื่องของเขาแต่ว่า
ครับผม
ลูกทุ่งยังไม่ตายแน่นอน
ใช่ครับ
ถ้าสดใสยังอยู่นะครับ ยังอยู่ถึง100 ปีรับรอง
โอ้อยู่แน่นอนเลยด้วยครับแข็งแรงขนาดนี้เลยด้วยขอบคุณคุณอาสดใสนะครับเราเข้าไปฟังกันในช่วงเวลาของคนลูกทุ่งสาวเช็คกันนะครับ
คนลูกทุ่งสาวเช็ค Sound check Sound check
แล้ววันนี้ครับผมร็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญครับนะฮะวันนี้วันที่ 11 เดือน 11 วันดีเลยด้วยที่เราได้เจอกัน
โอ้โห
นะฮะวันที่
สุดยอด
11 เดือน 11 นะฮะปี 2567 ได้กลับมาพบคุณอาสดใสรุ่งโพธิ์ทอง วันนี้ผมขอลารายการไปพร้อมๆกับอาเลยด้วยเหมือนกัน
ครับ
และก็ขอลากันไปด้วยนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดคุณอาสดใสรุ่งโพธิ์ทองครับนะฮะจากชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ฝีมือแต่งคุณเปรมปอมาลานนท์
ครับ
คนนี้ฝีมือครับผมรู้จักเหมือนกันนะฮะคนนี้เขาฝีมือเลยด้วยเหมือนกันนะสำหรับคุณเปรมเลยด้วยครับ
นะ <laughs> ยังไงก็ฝากไว้ด้วย
นะ ครับผม
นะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วย อานี่ดีเจเคยจัดรายการอยู่แล้วผมขออนุญาตวันนี้ให้อาปิดรายการและลาไปทั้งคู่เลยด้วยครับเชิญคุณอาเลยครับ
เดี๋ยวสิผมยังงงเนี่ยทำไมมันจอเลยเยอะแยะนะสมัยก่อนผมไม่มี
<laughs> พูดกับกล้องพูดกับกล้อง
สมัยก่อนไม่มีจริงๆนะนั่งคุยคนเดียวแล้วต้องคอยกดเอาอันนี้กดเสียงออกนะอันนี้กดเพลง
พูดกับกล้องอันเดียว ใช่
อย่างดีก็มี
มีน้องทำให้แล้วเราก็พูดอย่างเดียว
น้องคอยจัดอีกคนหนึ่งเราก็พูดไปโอ้ตอนนี้มันเจอมากๆแล้วนี่ผมจะสวัสดีตรงไหนลาตรงไหนยังนึกไม่ออก
กล้องเลย
กล้องเลยนะ
ลาที่กล้องนี่ได้เลย
ก็ยังไงก็ตามครับถึงตัวจะจากท่านไปวันนี้แต่ว่าชีวิตยังอยู่เพลงยังอยู่
ครับ ครับ
อย่างน้อยที่สุด เริ่มต้นด้วยคุณนายสว
ครับ
ให้การต้อนรับกันด้วยครับท่านที่เคยรักสดใสมากแค่ไหนก็ตามอาจจะลดลงไปบ้างเพราะแบ่งให้กับคนรุ่นใหม่บ้างแต่อย่างน้อยความรักคงยังมีอยู่
ครับ
ช่วยกันนะครับลูกทุ่งจะได้อยู่อีกนานแสนนานขอบคุณมากครับ
เอาละครับแล้วก็ลากันไปด้วย
คนลูกทุ่งชวนคุย